ลมดีพี่น้องมื้อนี้ ได้เวลาไปลองแล้วครับพี่น้องเนาะ นะครับ เมตร 55 ครับตัวนี้ เดี๋ยวไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้อง วางไว้ นี่หาง แล้วก็ขึงไปพุ้นแล้วพี่น้องพุ้น เดี๋ยวรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วพี่น้อง พุ้นครับ ฟ้าอันสิออกครึมๆ จังหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ครับ อาจสิเหลียวบ่เห็นนะครับ ลมข้างล่างบักอย่างแฮงเลยเด้อพี่น้องพุ้นครับ กอไผ่ อาจจะเป็นลมหัวฝนครับ ปล่อยเชือกได้ประมาณจักครึ่งหนึ่งนี่แหละครับผม นี่ครับถุงมือ ต้องใส่ถุงมือ จูบ จูบพี่น้อง จูบหรือว่าตึง นี่นะครับ สนุกกับพ่อได้ยินอยู่พี่น้อง ลมล่างสิแฮง อาจสิหนักหัวจังหน่อย จริงๆ ผมมักเล่นเอวแม่พี่น้อง มันก็เลยนิ่งโพด จริงใจผมมักเล่นเอวเด้พี่น้อง ลมล่างบักอย่างแฮงครับ ก็เลยเอามาลอง นี่ป่าเขาเพิ่น ลมขึ้นไปทางทิศเหนือครับ มันอาจสิหนักหัวจังหน่อย ดันลมแฮงเลยพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยเชือกจังหน่อยก่อนเด้อครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยเชือกได้ระดับหนึ่งแล้วเด้อครับพี่น้อง ลมล่างสิแฮงครับผม พุ้นครับ แต่ว่าลมบนนี่ก็มีเป็นช่วงนะครับเนาะ ตัวนี้ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านพี่น้อง เพียงแต่ว่าอาจสิบ่ส่ายนะครับ จริงๆ ผมมักส่ายนะครับพี่น้อง อาจจะมีเสียงรบกวนจังหน่อยเด้อพี่น้อง อยู่ข้างถนนนะครับ เพราะว่าบ่มีหม่องแล่น หม่องแล่นก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องนี่ นี่ครับ แล่นไปทางนี้ พอดีลมไปทางทิศเหนือ ก็เพื่อว่าให้ว่าวมันเหวี่ยงไปเนาะครับ ป่าเขาเพิ่นนะครับ ช่วงนี้ลมขึ้นไปทางทิศเหนือ แต่ว่าหน้าหนาวมันก็สิเปลี่ยนทิศเนาะครับพี่น้อง อันนี้มาลองซื่อดอก ฝนก็รินอยู่เด้พี่น้อง ไปปล่อยอยู่ เดี๋ยวสิเอาลงแล้วนะครับผม ครับ ตัวนี้เป็นตัวเมตร 55 นะครับพี่น้อง สนู น่าสิเป็น 155 คือกันนะครับ หางยาวหมู่บ้าน 20 เมตรคือกัน ว่าวสองห้องหรือว่าวลูกน้อยนี่ขึ้นง่ายพี่น้อง ขอให้เฮาใส่หัวใส่หางนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ เดี๋ยวต้องไปอยู่หน้าร้านแล้วนะครับ ขายของนะครับผม นี่ครับใส่มือ อาจจะบ่ได้ซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ต้องถือไว้ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ